ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์ ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center GECC ประจำปี พ.ศ. 2568 ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์ สังกัดสำนักงาน ธ.ก.ส.จังหวัดสกลนคร เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงการคลัง ตั้งอยู่เลขที่ 360 หมู่ 1 ถนนนิตโย ตำบลกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร เปิดดำเนินงานเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2544 ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ขององค์กร เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน บริหารงานโดย นางสาวณัฐรดาภรณ์ ท่านกเอี้ยง ผู้จัดการสาขากุสุมาลย์ และพนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน ผู้ช่วยพนักงานบริการ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จำนวน 18 คน ผู้ใช้บริการสามารถมองเห็นอาคารสำนักงานได้อย่างชัดเจน ด้านหน้ามีป้ายชื่อธนาคาร สามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งได้ ผ่าน Google Map ค้นหาคำว่า ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์ ลูกค้าสามารถเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวก เช่น รถโดยสารประจำทาง รถจักรยานยนต์รับจ้าง ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์ มีพื้นที่จอดรถที่สะดวก กว้างขวาง สามารถรองรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ได้เป็นจำนวนมาก ภายนอกอาคารมีการจัดสรรเป็นที่จอดรถยนต์และรถจักรยานยนต์ มีช่องจอดรถพิเศษสำหรับผู้พิการ มีทางลาดสำหรับผู้พิการ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ มีการจัดการขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบ คัดแยกขยะในหน่วยงาน มีถังหมัก กำจัดขยะเปียก และนำไปใช้เป็นปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่สีเขียวของธนาคาร รวมไปถึง ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์ ได้เข้าร่วมโครงการติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ เพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนในปีบัญชี 2568 นี้ ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์ มีพื้นที่ให้บริการจำนวน 5 ตำบล 1. ตำบลกุสุมาลย์ 2. ตำบลโพธิไพศาล 3. ตำบลนาโพ 4. ตำบลนาเพียง และ 5. ตำบลอุ่มจาน ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์ ให้บริการตามภารกิจของธนาคาร และเป็นศูนย์กลางทางการเงินครบวงจร ทันสมัย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้แก่ลูกค้าผู้ใช้บริการ มีการจัดทำป้ายสัญลักษณ์ บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างชัดเจน ขั้นตอนการใช้บริการ แผนผังทางเดินลูกค้า ธ.ก.ส.ให้บริการทางด้านการเงินและการธนาคาร ด้านกลยุทธ์ และด้านสินเชื่อ พื้นที่ภายในอาคาร กว้างขวาง โปร่ง โล่ง ไม่แออัด และมีที่นั่ง เก้าอี้พักคอย เพียงพอต่อผู้ใช้บริการ มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่เพียงพอ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก ได้แก่ เครื่องกดเงินสดอัตโนมัติ เครื่องฝากเงินอัตโนมัติ เครื่องปรับสมุดเงินฝากอัตโนมัติ จุดบริการเคาน์เตอร์ เขียนใบรับฝากเงินสด ใบถอนเงินสด บริการแว่นตา Wi-Fi จุดบริการน้ำดื่ม มีพื้นที่สีเขียวในการพักคอยการรับบริการ ทั้งยังมีบอร์ดประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารของธนาคาร และส่วนงานภายนอก มีจุดบริการสืบค้นข้อมูล ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายสำหรับผู้มาใช้บริการ รวมถึง มีจุดบริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ผ่านช่องทางต่างๆ และช่องทางผู้จัดการสาขา มีป้ายแสดงจุดอันตรายต่างๆ ได้แก่ ป้ายห้ามสูบบุหรี่ โดยกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เรื่อง ลักษณะและวิธีการใช้การแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่ และเครื่องหมายเขตสูบบุหรี่ พ.ศ. 2561 ป้ายระวังไฟฟ้าแรงสูง ป้ายพื้นต่างระดับ ป้ายทางหนีไฟ ให้ลูกค้าเห็นได้อย่างเด่นชัด มีห้องน้ำสะอาด ถูกสุขลักษณะ โดยแยกห้องน้ำชาย หญิง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก สัญญาณกริ่ง กรณีต้องการความช่วยเหลือ ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์ให้บริการด้านการเงินและสินเชื่อ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ระหว่างเวลา 8.30 น.ถึง 16.30 น.ให้บริการโดยไม่หยุดพักกลางวัน มีจุดแลกรับในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการ เช่น การรับบริการเบื้องต้น การจัดเตรียมเอกสาร การกรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อให้ได้รับการบริการอย่างรวดเร็วและถูกต้อง อีกทั้งยังมีการสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าที่เข้ามารับบริการทุกครั้ง เพื่อนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้น มีการนำบัตรคิวอัตโนมัติมาใช้ในการให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการ สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ติดต่อใช้บริการอะไรครับ
มากู้เงินค่ะ ลงนาค่ะ
ครับขอบัตรประชาชนด้วยครับ ลูกค้าทำนากี่ไร่ครับ
5 ไร่ค่ะ
ครับลูกค้าจะกู้เท่าไหร่ครับ
50,000ค่ะ
50,000 บาทเนาะลูกค้าได้นำเอกสารสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านทะเบียนเกษตรมาด้วยไหมครับ
มาค่ะ
ยื่นเลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำคำขอส่งเรื่องไปที่ฝ่ายอนุมัตินะครับอาจจะใช้เวลา 3-7 วันนะครับเดี๋ยวลูกค้ารบกวนเซ็นเอกสารผมด้วยครับ
ซื่อๆค่ะ
ครับผมโอเคเรียบร้อยครับลูกค้าสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับด้านผลลัพธ์ ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์มีการสำรวจความต้องการและความคาดหวังผู้ใช้บริการ พร้อมการประเมินความพึงพอใจ และนำมาวิเคราะห์ ปรับปรุงให้เป็นไปตามความต้องการของลูกค้า โดยสรุปข้อมูลความพึงพอใจของผู้รับบริการ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 ถึง 30 เมษายน 2568 คิดเป็นร้อยละ 4.96 มีการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหานำผลจากการติดตามงานมาดำเนินงานปรับปรุงจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง และยังมีช่องทางการติดตามสอบถามตลอด 24 ชั่วโมง ในปีบัญชี 2567 ที่ผ่านมา ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์มีการจัดการข้อร้องเรียนจำนวน 2 ข้อ ผ่านช่องทางธนาคาร และได้จัดการข้อร้องเรียนภายในระยะเวลาที่กำหนด คิดเป็น 100% มีการจัดทำโครงการ ธ.ก.ส.ใกล้บ้านให้บริการลูกค้าตามเหตุความจำเป็น ลูกค้าผู้ป่วย ลูกค้ากลุ่มเปราะบาง โดยออกให้บริการนอกสถานที่ เป็นจุดบริการ One Stop Service มีการดำเนินงานตามภารกิจของภาครัฐ ร่วมกับส่วนงานภายนอก ทั้งการอบรมโครงการพักชำระหนี้ ของลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ ของเกษตรกร ปี 2567 มีการติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน มีการประชุมทบทวนแผนการดำเนินงาน ชี้แจงการดำเนินงาน ให้กับพนักงานในสาขารับทราบ และปรับปรุงการให้บริการ อ้างอิงตามข้อมูลความต้องการ และความคาดหวังที่ได้รับจากลูกค้าและส่วนงานภายนอกที่ใช้บริการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างส่วนงานต่างสาขาเพื่อปรับปรุงการดำเนินงาน การเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติเพื่อเรียนรู้กับส่วนงานภายใน และเผยแพร่ในระบบสารสนเทศภายในธนาคาร มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ ซักซ้อมเสมือนจริง และทบทวนแผนทุกปี มีการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงาน เช่น รางวัลบริการด้วยใจ รางวัลจากการปฏิบัติงาน มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ ให้มีทักษะในการให้บริการ ด้วยความประทับใจ ระบบแจ้งเตือนการต่ออายุผลิตภัณฑ์ ทั้งทางออนไลน์ และทางจดหมาย มีการจัดเก็บข้อมูลในระบบสารสนเทศของธนาคาร นำเทคโนโลยีมาพัฒนาเพื่อให้ง่ายต่อการดำเนินงาน ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์ได้รับการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกระดับพื้นฐาน เมื่อปี พ.ศ. 2564 ถึง 2568 ธ.ก.ส.สาขากุสุมาลย์มีความพร้อมในการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ พร้อมเป็นศูนย์ราชการสะดวก